ค่ะเรามาดูวิธีเติม e-point กันนะคะ อันดับแรกเราไปที่ Line Official เลยค่ะ แล้วไปที่นะคะ เมนูนักธุรกิจค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ไปช่องนะคะ บัญชีการเงินค่ะเราก็ไปที่บัญชีการเงินนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ไปช่องนี้เลยค่ะ แล้วเราก็นะคะไปทักทายนะคะขอซื้อ e-point ค่ะเราก็พิมพ์คำว่าซื้อ e-point นะคะพอซื้อ e-point เสร็จปุ๊บเดี๋ยวพนักงานอ่านนะคะ ก็จะส่งเลขที่บัญชีธนาคารมาให้เรานะคะเราก็ส่งสลิปกลับคืนไปนะคะ พร้อมกับนะคะ แจ้งรหัสสมาชิกที่เราจะเติม e-point ให้กับบริษัทเลยนะคะทำกันดูเลยนะคะง่ายๆเลยค่ะ